มันไม่แน่น หมดบ่อยมากเลยตุ ก็ต่อยังไง
ก็นั่นแหละก็เสียบเข้าไปในให้มันตรง อืม
แล้วก็ตรงเลยนะ
โอเค ฉีดตรงล้อมันนะ ลองเลื่อนดู ยังติดอยู่ ไปดูล้อหลัง เดินไป
อืม
ติดล้อหลัง
บางทีก็ตัดตูด
อ่า อ่า ฉีด ฉีดใส่ตรงล้อมัน โอเค ลื่นไหม ฉีดแล้วก็แลบลิ้น แลบลิ้น <laughs> มือเลอะหมดแล้ว
มันไม่แน่นเนี่ย
<laughs> ไม่แน่นนะ
มันก็อะไรไป
<laughs> อืม <laughs> ฉีดแล้วก็แลบลิ้น เพราะว่าอะไร ล้อ แบแบ <laughs> ฉีดแล้วแลบลิ้น ฉีดล้อไง แลบลิ้นสิ เอาแลบลิ้น ล้อมันเนี่ย
แบแบ
แบแบล้อ